จะรักษาโรคด้วยธรรมโอสถได้ใจก็ต้องเข้มแข็งที่จะเผชิญกับความกลัว ถ้ามันต้องตายเสียแล้ว เราพร้อมหรือยัง ความดีของเราเราทำมาพร้อมหรือยัง และถ้าไม่พร้อมเราจะทำเช่นไร เพราะเราไม่มีทางเลือก ได้แต่ต้องทำใจว่ายังไงก็ต้องตาย จะตายแบบดิ้นรนหรือไม่ดิ้นรน มีทางเลือกเท่านี้ เวลาที่ เราจะต้องเอาชนะ โรคบางอย่างนั้น ถ้าเกิดเรามีความกลัวแล้ว นั่นแหละภูมิคุ้มกันมันจะตกกันไปหมด แต่ถ้าเกิดเราไม่มีความกลัว เหมือนกับยอมรับยอมจำนนว่ายังไงก็ต้องตาย จะรักษาหรือไม่รักษา ท้ายที่สุดคนเราทุกคนต้องตาย ถ้าใจมันกล้าแข็งแบบนี้ บางทีแล้วภูมิคุ้มกันมันก็จะเก่งขึ้นมา ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมด้วย บางคนมีวิบากกรรมเก่าทำให้มาเป็นโรคร้าย เช่นโรคมะเร็ง แต่มีวิบากกรรมใหม่ที่เข้มแข็ง มีจิตใจที่ผ่องใส มีสมาธิที่ดี บางที หรือบางทีแล้วก็เจอหมอดี เจอสมุนไพรดี หรือถูกกับการทำคีโม อะไรแบบนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญด้วย ถ้าบุญเรามีมา มันก็จะรักษาโรคได้ ก็จะเจอหมอเก่ง ก็จะเจอสมุนไพรทางเลือกที่มันเข้ากับร่างกายของเรา ร่างกายของคนเรานี้มันเข้ากับยาได้ไม่เท่ากัน บางคนก็ถูกกับยาตัวนี้ บางคนก็ไม่ถูก แบบนี้เป็นต้น นี่แหละมันถูกลิขิตไว้ ด้วยเหตุปัจจัย ด้วยกรรมที่ตกแต่งมา กรรมบางอย่างมันก็ทำให้เรามาเจอโรคร้าย แต่ก็ยังมีบุญบางอย่างที่เข้ามาช่วยเหลือเราจากโรคร้ายนั้นๆได้ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะใช้ธรรมโอสถรักษาใจเราจะต้องเข้มแข็ง จะต้องขจัดความกลัว และพยายาม ทรงสมาธิดูความจริงไว้ว่ามันเจ็บมันปวด มันปวดตลอด 24 ชั่วโมงหรือเปล่า บางทีเราเชื่อจิตของเรามันปรุงแต่งไปแล้ว ว่ามันปวดตลอด 24 ชั่วโมง มันจึงท่องแต่ว่าปวดปวดปวด แต่ถ้าเกิดเรามาดูมันตามความเป็นจริง อ๋อ ตอนนี้มันปวดมาก อ๋อ ตอนนี้มันปวดน้อย อ๋อ ตอนนี้มันไม่ปวดเลย นี่เห็นไหมว่ามันอนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่ได้มีความปวดขึ้นมาตลอด 24 ชั่วโมง เหมือนกับตอนที่เรานั่งดูเวทนานั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ปวดมาก เดี๋ยวมันก็ปวดน้อย และในที่สุดมันก็ต้องดับไป นี่แหละให้เราใช้มันดูเป็นกรรมฐานแบบนี้ และบางทีแล้วจิตของเรามันอาจจะแยกออกจากเวทนาได้ ไม่เข้าไปร่วมแจมกับเวทนา ก็จะกลายเป็นแต่ว่าเรามีความปวด แต่เราไม่เข้าไปเป็นผู้ปวดนั้นๆ นี่เป็นสมาธิขั้นสูงเลยทีเดียว ก็ขอให้ทุกคนทำได้ แต่ถ้าทำไม่ได้เราก็วางใจไป ก็เรามันฝึกได้แค่นี้ ก็ทำใจไป ปวดก็กินยาแก้ปวดไป หรือทำใจไป ปวดก็ปวด ดูมันซิ ทำ ไปอย่างค่อยๆ ทำไปอย่างให้อภัยตนเอง ไม่ต้องไปบังคับให้ตนเองมีธรรมะอะไรมากมาย เพราะยิ่งบังคับ ยิ่งปฏิบัติด้วยความอยาก ก็ยิ่งมีโทสะ แล้วก็ยิ่งมีตัณหา ก็ยิ่งทำให้จิตใจไม่สงบ ดังนั้นทำได้แค่ไหนก็ต้องยอมรับความจริง สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ